ประกาศออกมาก็ทำให้นักลงทุนทองในต่างประเทศนี้ก็ตื่นตระหนกกันพอสมควร
ค่ะ
มีแรงเทขายกันออกมานะฮะ
ค่ะ
มันจะ
แต่ย่อลงมาก็ไม่เยอะนะคะเมื่อวานไปทำไฮอยู่ 1,338 39 แล้วก็ย่อลงมาตามที่คาดนะคะตัวเลขก็
ไม่เยอะใช่ไหมครับ อืม
ค่ะ
เป็นตัวหนึ่งที่กดดันให้ทองคำกดลงมาแต่ก็ลงไม่ลึกนะคะเมื่อเช้าไปทำโลอยู่ที่ 1,319 หลักๆคงต้องคอยความชัดเจนของการปรับเพดานหนี้วันนี้จนถึงวันจันทร์เนี่ยเป็น deadline ในการเข้าประชุมที่สภาว่ามีโอกาสที่จะได้ปรับเพดานหนี้ไหมเพราะว่าถ้าไม่สามารถปรับเพดานหนี้เดือนหน้าจะต้องมีการลดข้าราชการบางหน่วยเพราะว่าไม่มีเงินพอที่จะมาจ่ายแต่อีกปัญหาหลักตัวหนึ่งคือวันที่17เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นวันที่ถึงดิวที่รัฐบาลจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแล้วนอกจากไม่มีเงินจ่าย ค่าแรงงานเจ้าหน้าที่ของราชการแล้วยังไม่มีเงินที่จะจ่ายดอกเบี้ยอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมครั้งนี้จนถึงวันจันทร์น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความสำคัญกับการเสี่ยงที่จะเป็นถูก discredit จาก AA ลงมาหรือเปล่าค่ะ
ครับ ตรงนี้ประเด็นนี้จะมีผลต่อราคาทองด้านไหนครับด้านบวกหรือด้านลบครับใน
ด้านลบค่ะเมื่อไหร่ข่าวเป็นลบก็จะทำให้โทษค่ะเมื่อไหร่ข่าวเป็นลบก็จะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นค่ะ
อือฮึ อ๋อนะครับคือหมายถึงว่าถ้าสองตัวนี้ไม่ผ่านหรือตัวใดตัวหนึ่งไม่ผ่านก็มีความเป็นไปได้สูงที่มีความเป็นไปได้ที่คนจะเข้ามา
ค่ะ
ทองคำจะปรับตัวขึ้น
ลงทุนกันมากคง มาลงทุนในทองคำมันจะไปได้แรงไหมครับอืม
ค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทองคำย่อไม่ลึกไงคะ
ค่ะ
อืมนะ
ก็คือมันยังมีข่าวร้ายรออยู่จนกว่าความชัดเจนอันนี้
ครับ
อืม
จะมาแต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็คงต้องมี
มีมาตรการมีทางออกอยู่
ทางลงนะคะเพียงแต่จะลงค่ะจะลงได้สวยหรือไม่สวยเท่านั้นเองลงด้วยวิธีไหนเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นการย่อลงของทองคำอยู่ที่วิธีการลงค่ะ
ครับจะได้
ลงโดยราบลื่นก็อาจจะทิ้งลงมาเลยลงโดยที่ยังหาทางลงได้เป็นช่องแคบๆเล็กๆแล้วยังมีปัจจัยต่อไปที่จะต้องยืดต่อไปเหมือนกับเดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็คือ แก้ปัญหาเฉพาะจิตปรับเพดานหนี้ภายในไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะขึ้น
อ๋อ
การประชุมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่จริงๆเพดานหนี้มันเป็นปัญหามาตั้งแต่มกรา
ค่ะ
ครับ
ที่คุยกันแล้วก็ขยับมาทีละเดือนสองเดือนไม่ทราบว่าจะใช้วิธีนี้เหมือนกันไหมแต่ตอนนี้เนี่ยที่เขามองเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าเดือนตุลาเป็นการ จะมีการปรับงบประมาณใหม่ของปีหน้าด้วยค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่คงจะต้องติดตามดูไปตลอด2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับแล้วก็แน่นอนครับข่าวสารที่ออกมาในแต่ละด้านมุมมองของ ทางการของสหรัฐหรือความเคลื่อนไหวต่างๆนี่ก็แน่นอนจะมีผล ต่อการเปลี่ยนแปลงหรือความเคลื่อนไหวของราคาทองคำ
ค่ะ
ที่ซื้อขายกันในตลาดโลกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะสะท้อนไปถึงตัว เฟด ด้วยว่าจะ มีผลต่อ QE
ค่ะ
ว่าจะลดหรือไม่ลดในสิ้นปีนี้อย่างไรหรือไม่
ค่ะเพราะยังไงนักลงทุนก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีนะคะต้องรอดูเรื่องของเฟดนะคะ
ครับ แล้วคุณประวันครับ
นี่ แนวต้าน
ครับ
ค่ะ
เล็กๆก็อาจจะมองอยู่แถว 1,000 จากวันนี้นะคะต้านมี3ช็อตเลย 1,328 1,336 แล้วก็ 1,345
ก็ยังเป็นต้านเล็กๆทั้งนั้นเลย
แต่ ถ้าไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปไม่สามารถที่จะอนุมัติได้เนี่ย
ครับ
เชื่อว่าทองคำน่าจะปิดตลาดในระดับสูงเลย30กว่าขึ้นไป นะคะแต่ถ้าสามารถ
แต่
ประนีประนอมกันได้น่าจะข่าว ทองคำน่าจะย่อลงมาอยู่ระดับ 1,320 หรือต่ำกว่านั้นค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าในถ้าสมมติว่าทองย่อลงมาที่ในระดับ 1,320 อย่างเงี้ยแนะนำนักลงทุนซื้อได้เลยหรือเปล่าคะ
คือมองอย่างนี้ถ้า ยังไม่จบแถวนี้เป็นจุดน่าซื้อแต่ถ้าเขาจบแล้วแถวนี้เป็นจุดที่ต้องระวัง
ค่ะ อืม
จุดหน้าขาย
มีโอกาสย่อค่ะ
อาจจะย่อลงไปอีก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยนอกจากข่าว
นะครับ
QE ซึ่งโอกาสที่จะย่อจะลดปริมาณค่อนข้างสูงจากที่ประธานเฟดหลายๆหลายๆรัฐมีออกมาแถลงทยอยแถลงกันทุกค่ายก็มีความเห็นว่าทุกๆประธานเฟดไม่ใช่ทุกๆหลายหลายประธานเฟดก็มีความเห็นว่าน่าจะมีการย่อเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นโอกาสที่จะย่อเนี่ยมีค่อนข้างสูงเพียงแต่จะย่อด้วยปริมาณที่เท่าไหร่ถ้าย่อด้วยปริมาณไม่เยอะการย่อของทองคำก็อาจจะลงไม่เยอะ
อืม
รอจน final อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องรอดูความชัด
เพราะฉะนั้นข่าวบวกแทบไม่มีเลยมีเพดานนี้ตัวสุดท้ายแล้ว
ยังไงก็คงเป็นทิศทางในทางอ่อน
น่าจะบวกอะค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณประวันครับ ได้กับทางผู้ว่านี่จะมีการเข้าไปหารือกันไหมฮะได้เวลาที่ไปพบกันหรือยัง ทาง
ยัง
ผู้ว่าแบงค์ชาตินะ
ทางกลุ่มผู้ส่งออกแล้วก็ทางสมาคมกำลังอยู่ในช่วงที่ปรึกษากันอยู่นะคะ
อือฮึ
ค่ะ
อาจจะมีการประชุมกันภายในอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงจะนัดเข้าแต่เห็นก็ยังรอว่าท่านจะตอบมาเมื่อไหร่เพราะว่ามีการทำเสนอนัดไปแล้วค่ะ
แต่ท่านอยากให้ไปคุยกับทางกระทรวงการคลัง
อืม เห็น
คุณสมชัย
ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีการคุยกันภายในไหมอะค่ะแต่
เห็นบอกว่านัดกันคร่าวๆต้นเดือนตุลาคมนี้นะคะกับทางด้านของคุณสมชัยสัจพงศ์
อืม
อ๋อมีใช่ไหมคะ
เข้าใจว่าจะมีการประชุมกันนะคะ
อืม
ต้นเดือนตุลาคมนี้
ค่ะ
เดี๋ยวได้
ก็
ค่ะ
มี
เชื่อว่าต้นเดือนตุลาทางสมาคมค้าทองคำกับผู้ประกอบการคงจะมีขอเข้าไปพบท่านนะคะ
ครับ ได้ครับเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
มีความคืบหน้าเดี๋ยวผมอาจจะต้องรบกวนสอบถามคุณพวรรณ์อีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ไปที่ค่าเงินบาทกันต่อเลยนะครับคุณกาญจนาโชคไพศาลสินผู้จัดการฝ่าย
ค่ะ